ตอนที่ 131 ต่อ ฝ่ายท่านท้าวเจ้าพาลาจึงว่าขานขอรับพานธุระดังที่กังขา เสียแรงท่านได้มาอยู่เป็นครูบา จะไปตีลังกาฉลองคุณ บาทหลวงเฒ่าดีใจดังได้เหาะ เห็นสิ้นเคราะห์แล้วนะกู มีผู้หนุน ที่น่าจ่อยสร้อยเศร้าง่วงเหงา งุน กับเจียวฉุนชื่นบานสำราญกาย คำลาเจ้านิเวศเขตจังหวัด กลับไปวัดชื่นชมด้วยสมหมาย เรียกดาวิดมาช่วยคิดการอุบายสมที่หมายท่านท้าวเจ้าบุรินทร์ รับธุระจะไปตีบุรีให้สบายใจดังนิยมสมถวิล กูเข้าไปสนทนาในธานินทร์ ด้วยเล่ห์ลิ้นไม่สู้ยากลำบากใจ เขายมว่าพูดดีเป็นศรีศักดิ์คงได้พักได้ผลมาล้นไหล เหมือนน้ำขึ้นเรือพายสบายใจเข้าที่ไหนได้ที่นั่นดังพรรณนา แม้นตัวกูไปเองแล้วที่ไหนคงสมใจมุ่งมาดปรารถนา จะปลิ้นปลอกหลอกลวงทวงพาลาด้วยมารยาต่างๆทางสำนวน ไม่ต้องยากแก่พหลพลไพร่เอาบาตรใหญ่ขู่ให้กลมดังลมหวน มีปากมึงมันเป็นไพร่ไม่ใคร่ควร พูดด้วนๆเขาจะกลัวตัวมึงใหญ่ ธรรมดาพระฝรั่งตั้งอำนาจให้เปลืองปากชี้แจงแถลงไข ให้มันเห็นทันตาว่าอย่าว่าใครพูดใกล้ไกลเวียนวนริมขนตา จะขู่เข็นให้มันเห็นอย่างปืนใหญ่ยิงออกไปถูกดิ้นสิ้นสังขา แม้นเอ็งพูดให้มันเห็นเช่นวาจาอ้ายเสนาก็คงกลัวหนังหัวพอง แกพรรณนาว่าไปตามใจคิดเจ้าดาวิดนบนอบไม่ตอบสนอง แม้จะเถียงก็จะด่าทำตาพองแกพูดคล่องข้างจะได้นิสัยคน นึกในใจไปรบก็คงยับถึงยกทัพไปก็เห็นไม่เป็นผล จะไปลองถ่ายเทด้วยเล่ห์กลเขาก็คนไม่ใช่เต่าเอาแต่ใจ แต่ต้องทนให้แกด่าเหมือนข้าครอก แม้นดาบหอกนั่นแลจนทนไม่ไหว เป็นแต่ลมพัดบ้างช่างเป็นไรถึงไหนๆก็เป็นครูทำหูตึง แกพร่นพร่ำร่ำไปไม่ใคร่หลับจนเดือดดับเพราะโกโรโมโหหึง ด้วยจิตเป็นอันธพาลสันดานดึงคิดรำพึงแต่จะทำกันย่ำยี ฝ่ายไทยท้าวเจ้าบุรินทร์โลมพัฒน์สั่งให้จัดกำปั่นรบทั้งหลบหนี เกณฑ์หัวเมืองแขกชวาทุกธานีจะไปตีลังกาให้อาจารย์ กำปั่นไฟใหญ่น้อย500เศษคนในเขตโลมพัฒน์จัดทหาร 15,000 พื้นชะกันอันชำนาญถือหอกขวานเหน็บกริชฤทธิลน พร้อมปืนผาหน้าไม้ทั้งดั้งดาบสอนกำซาบกะเลหวังตั้งพหลเรือกระเชียงเรียงรายทั้งไพร่พลสั่งให้ขนลูกดินสิ้นทุกลำ เครื่องเสบียงข้าวปลากระยาหารทำข้าวหวานบรรทุกที่คนมีสำ ทั้งไก่แกะแพะเอาไปใส่ทุกลำคนประจำทุกหมวดเร่งตรวจตรา กำปั่นใหญ่จัดให้พระสังฆราชกับพวกบาทหลวงดาวิดพวกศิษย์หนา ท่านท้าวไทยไปด้วยกันตามสัญญา แต่งเพตราแล้วเสร็จสำเร็จการ ฝ่ายตาเฒ่าสังฆราชพระบาทหลวงแกอิมซวงปรีเปรมเกษมศานต์ ตื่นจากที่ดีใจใครจะปานรีบหล่นรานลงกำปั่นด้วยทันที กับท่านท้าวเจ้าพาลาเสนาพร้อมเรือแวดล้อมล้วนบรรดาชวาชวี บาทหลวงเฒ่าเจ้าตำราหาฤกษ์ดีไปนั่งที่ท้ายเพตราดูท่าทาง แดดพยับอับฟ้าเวหาหนพื้นอำพลเรื่อแดงส่งแสงสาง แกให้ยิงปืนใหญ่ชักใบกลางแล่นสล่างตามกันจากสันดอน โห่กระหึ่มครุ่มครวญแต่ล้วนแขกเอาฤกษ์แรกออกชวากปากสิงขร พ้นนิเวศเขตแคว้นแดนนครชโลธรไหลเรื่อยแล่นเฉื่อยไป จะกลับกล่าวเจ้าพาลาวายุภักษ์กษัตริย์ศักดิ์จอมนิเวศข้างเพศใส ให้หาครูรู้วิชาเอาพาเอาไปยังกุไกลังกาสี่ห้าคน แต่ล้วนถือวิทยาวิชาขลังลงที่นั่งใช้ใบไปสิงหน ได้ลมคล่องล่องมาในสาชนถึงสิงหนตั้งแต่มา15 วัน กษัตริย์สุดสาครถาวรสวัสดิ์โสมนัสวายวิโยคที่โศกสัน ได้คูเมืองเกี่ยวดองมาป้องกันพระทรงทันทักถามตามสงกา ได้สู้รบไพลีมีโอกาสด้วยอำนาจอย่างไรไฉนหนา ทั้งสี่พราหมณ์ทูลตามความสงกาถึงศึกมาขับเคี่ยวที่เรี่ยวแรง จะให้วารินกสินสมุทรแข็งประดุจดั่งแก้วพรายแพรวแสง ถึงจะเดินก็ไม่ได้เป็นไฟแดงทั้งร้อนแรงเท้าลอกถึงปอกพัง ถึงเป็นนกบินมาในอากาศให้เกลื่อนกลาดตรงเข้ามาแล้วอย่าหวัง ว่าชีวิตจะตลอดรอดไปรังเหมือนที่ดังทูลองค์พระทรงทัน อันเมืองข้า100 ปีไม่มีศึกมหาฮึกรบสู้เป็นคู่ขัน ด้วยความรู้ครูผู้ใหญ่ท่านให้ปันสำหรับกันนคราให้ถาวร พระทรงฟังสรรเสริญครูทั้งสี่ช่วยปราบพวกไพลีให้หลุดถอน พระสั่งเสร็จแล้วเสด็จบทจรกับภูธรเกี่ยวดองเข้าห้องปราง จะกล่าวข้างสังฆราชพระบาทหลวงแก่อิ่มซวงสมปองที่หมองหมาง ยกทัพใหญ่มาในวิถีทางพร้อมขุนนางเจ้าพลาปรึกษากัน ที่บนท้ายบาหลีเก้าอี้ตั้งชวนกันนั่งปรีเปรมเกษมสันต์ เจ้าดาวิดเคียงข้างไม่ห่างกันดูขอบคั้นเขตแคว้นทุกแดนเมือง สุริยงลงลับพยับฟ้าดวงดาราแจ่มกระจ่างสว่างเหลือง พลางจุดโคมดัดแดงแสงประเทืองเรือก็เนื่องแล่นตามกันหลามมา ได้เดือนครึ่งถึงหน้าพาราสุรัตแล้วข้ามตัดอ่าวปากน้ำสัมปันนา อีกวันครึ่งถึงก็จะถึงเขตลังกาต่างรอรารวมล้อมให้พร้อมมูล เรือตระเวนเมืองลังกาอาณาเขตคอยฟังเหตุแล่นไปจากไอศูนย์ เห็นกำปั่นไหลหลากมามากมูลผิดตระกูลกลาสีไม่ใช่ไทย พลางแล่นลัดตัดมาถึงหน้าด่านเอาข้อการขึ้นไปแจ้งแถลงไข กับนายมูลขุนสมุทรวุฒิไกรกำปั่นใบกำปั่นรบสมทบกัน มารอลาอยู่หน้าเกาะสุหรัดริมจังหวัดกรุงไกรไอสวรรค์ วิถีทางจะมาถึงอีกกึ่งวัน ขุนด่านนั้นให้เสมียนเขียนถ้อยคำ แล้วพับใส่ในผนึกจารึกนอกเป็นใบบอกอัคราเลขาคำ ประทับตาดวงใหญ่ไว้ประจำใช้คนนำเข้าไปในนคร ครั้นถึงตรงส่งให้เสนารักษ์ฉีกฉบับออกอ่านสารอักษร พอพระจอมนคเรศเขตนครเสด็จจรออกที่นั่งบัลลังก์พาย ขุนนางนำคำอักษรเมืองปากน้ำคำนับนำอ่านประมูลทูลถวาย พอทราบสิ้นแล้วเฉลยเปรยพิปรายเห็นดีร้ายพระฝรั่งผู้จัณฑาล พระตรัสพลางทางสั่งพราหมณ์ทั้งสี่กับเสนีพลไกรไพร่ทหาร รีบลงไปเร็วพลันให้ทันการที่เมืองด่านปากน้ำดั่งคำนึง พรุ่งนี้เช้าเราจึงจะกรีทัพไปตั้งรับเร่งไปจงให้ถึง พอสั่งเสร็จตรองตรึกนึกคะนึง แล้วรำพึงเหตุผลแต่ต้นปลาย พวกเสนาพาพราหมณ์ผู้วิเศษจากนิเวศพร้อมกันรีบผันผาย กับผู้คนตามกันไปทั้งไพร่นายลงเรือพายถึงปากน้ำที่สำคัญ ฝ่ายท่านพราหมณ์ผู้ประสิทธิ์ฤทธิเวชไปดูเขตสันดอนสิงขรขัน ตรงปากอ่าวยาวใหญ่และไกลคันจะป้องกันที่ตรงนี้แล้วชี้แจง จึงบอกกับเสวกาผู้ข้าเฝ้า ท่านเกณฑ์เหล่าพลขันให้สานแฝแผง แล้ววงไว้ตามทางที่กลางแปลงเอาผ้าแดงทำธงปักลงกลาง กับไม้ลำทำเป็นแพพอพวกข้า ทั้งหญ้าคาร้อยยอดเอาทอดขวาง เครื่องบวงสรวงเทพไทย ใส่ในกลางเชือกระยางแพไว้ในนาที ขุนนางรับกลับมาหาไปเสร็จพร้อมสำเร็จขนไปทั้งบายศรี กับข้าวของสารพัดเครื่องบัตรพลีลงไปที่ตามสั่งแล้วตั้งการ ผู้วิเศษทั้งสี่พลีสรวง แล้วบนบวงเทพไทในสถาน แล้วลงแพพร้อมกันมิทันนานอาจลงการโบกธงอัดคงคา สาดข้าวสารหว่านไปในสมุทรแล้วก็จุดเทียนธูปเครื่องบุปผา ประนมมือพร้อมกันวันทาเสียงคงคาลั่นดังก้องกังวาน สะเทือนท้องสัคโรธชโลสิน สายวารินคลื่นซัดเสียงฉัดฉาน ฝูงกระโห้โลมากุมภาพาน จากสถานถอยไปทำสายชล น้ำก็แข็งเป็นแผ่นทั้งแน่นหนา ถึงช้างม้าเดินได้ไม่ขัดสน แต่ร้อนเหมือนเปลวไฟในสายชลรอบสิงหน 10 โยชน์เป็นขดคัน ทั้งสี่พราหมณ์กลับมาขึ้นอาศัยบนป้อมใหญ่ปรีเปรมเกษมสันต์ พวกเมืองด่านแต่งสำรับไว้ฉับพลันเลี้ยงดูท่านพราหมณ์พิธีทั้งสี่คน ฝ่ายพระจอมที่บดินทร์ปิ่นกษัตริย์แจ่มจำรัสรุ่งสางกลางเวหน สองกษัตริย์อาองค์และสองชนทรงเครื่องต้นสำหรับออกทัพชัย กับพระหน่อภัททวงศ์องค์ลูกเขยมาคอยเท้าอยู่ที่เกยอันผ่องใส ตามเสด็จสองพระองค์ผู้ทรงชัยเสนานายตรวจพหลรณรงค์ ฝ่ายกษัตริย์สองพระองค์ขึ้นทรงรถ พร้อมกันหมดหน่อนาถราชหงส์ยกกองทัพขึ้น ยกกองทัพขับพหลรณรงค์ก็รีบตรงไปปากน้ำที่สำคัญ ถึงพระพาหน้าเชิงเทินบนเนินป้อมทหารพร้อมทุกหมู่ล้วนคู่ขัน ทั้งสี่พราหมณ์เฝ้าเรียงอยู่เคียงกันพระทรงทันตรัสถามตามอาวรณ์ พราหมณ์ประนมก้มกราบสองกษัตริย์ข้าไปจัดแจงกระทั่งฟังสิงขร ขอเชิญเสด็จเสร็จไปในสันดอนประทับร้อนทอดพระเนตรตามเขตแดน สองพระองค์ลงจากพระภาสีพวกมนตรีเซ็งแซ่รีบแห่แหน ถึงปากอ่าวเจ้านิเวศถึงเขตแดนเสด็จบนแท่นศิลาที่หน้าเนิน เห็นวารีที่แข็งแดงไปรอบตามเขตขอบคล้ายลำเนาภูเขาเขิน จึงตรัสถามพราหมณ์พฤกทาว่าจะเดินไปตามเนินน้ำเห็นเป็นอย่างไร พราหมณ์ประมูลทูลฉลองสองกษัตริย์ด้วยร้อนจัดเหลือล้นทนไม่ไหว แล้วมีพิษเรี่ยวแรงกว่าแสงไฟไปไม่ได้ดอกพระองค์อย่าสงกา พระยินดีปรีดาว่าเช่นนั้น ถึงภัยรีหมื่นแสนมาแน่นหนา เว้นแต่เหาะเหินได้ในนภาถึงจะมาก็เห็นยากลำบากกาย ทั้งสี่พราหมณ์ทูลว่าถึงจะเหาะก็จงเจาะเห็นไม่ได้ดังใจหมาย คงจะทำเวทมนต์กลอุบายคิดยักย้ายมิให้มาถึงธานิน พระทรงฟังสรรเสริญพราหมณ์ทั้งสี่วิชาดีทำได้ดังใจถวิล มิเสียแรงเป็นครูท้าวเจ้าบุรินทร์พระตัดสิ้นมาประทับยังพลับพลา จะกลับกล่าวราวเรื่องพระบาทหลวงแต่แล่นล่วงมาในทางกลางมหา ข้ามละม้อกอบแก่งตำแหน่งมาจนจะถึงลังกาเวลาเย็น พร้อมกระบวนท่วนทุกลำเรือกำปั่นสลาตันตั้งมาเหมือนฟ้าเสนตีกำปั่นหันไปหัวท้ายเบน ต้นหนเจนจัดตำราให้สาใบ พอเย็นย่ำคล้ำฟ้าบนอากาศ น้ำค้างสาดเยือกเย็นกระเซ็นใส เดือนก็ขึ้นรางๆเห็นทางไปเล่นมาใกล้นครเลศเขตลังกา ทอดสมอรอละลาตามหน้าเกาะบ้างตีเกราะคลึกครื้นยิงปืนขา พอรุ่งเช้าจึงจะเข้าตีพาลาต่างตรวจตราเรือรบสมทบพล พอแลไปเห็นอ่าวเห็นขาวช่วงเป็นรุ่งรวงแดงวับจับเวหน แล้วเรียกกันให้มาดูผู้คนออกเดินคนเต็มไปในเพตา ฝ่ายบาทหลวงอยู่ในห้องจึงร้องถามเขาบอกความให้ฟังนึกกังขาเอ๊ะชลอยคนดีจะมีมาทำวิชาเป็นแท้แน่แก่ใจ ลุกจากห้องร้องว่าภาษาแขกกูนึกแปลกประหลาดจิตคิดสงสัย ของเช่นนี้แต่ก่อนร่อนชลายก็ยังไม่เคยเห็นเช่นนี้ แกจึงว่าเช้าตรู่ดูให้แน่จะคิดแก้เวทมนต์คนหรือผี แล้วเรียกศิษย์มาพลันในทันทีตำรามีต่างๆข้างที่นอน หยิบมาดูกูจะบอกให้ไปแก้นั่งดูแลตามตำราครูบาสอน กับดาวิดศิษย์ผู้ใหญ่ไม่ได้นอนจนทินกรส่งสีระวีวัน ลุกออกมาจากห้องมองเขม้นพอแลเห็นน้ำแดงดูแข็งขัน แกหยิบเอาหยูกยาสารพันทั้งน้ำกลั่นต่างๆ อย่างที่เคย ให้ดาวิดลงกำปั่นน้อย แล้วล่องลอยไปดูตามคูเฉลย เห็นน้ำแดงแข็งเช่นนี้ยังไม่เคย แล้วก็เลยไปข้างหน้าเอายาปลาย น้ำที่แข็งก็ยิ่งแดงเหมือนเพลิงลุก ยิ่งเล่นลุกเข้าไปร้อนใจหาย แต่บรรดายาเอาไปทั้งไพร่นายช่วยกันปายลอยลงในคงคา น้ำก็เฉยเลย แห้งแข็งเป็นควากถอยออกจากหน้าสันดอนชะง่อนผา ไปแจ้งกับครูเฒ่าเจ้าตำราสิ้นหยูกยาที่เอาไปแก้ไม่ฟัน บาทหลวงว่าถ้ากระนั้นเอาปืนใหญ่ยิงเข้าไปตามลำที่น้ำขัง แต่เขาเขินเนินแยกยังแตกพังแกจึงสั่งสารวัตรให้ยัดปืนยิงไปดูตามร่องสักสองโหล ลูกโตๆดินที่แรงแม้นแข็งขืน ต้องล่าทัพกลับไปในกลางคืนถ้าแม้นฟื้นเหลวได้ คไลจร พวกปืนใหญ่ใส่ดินประจุเสร็จแล้วสำเร็จยิง ยืนเรียงเคียงสลอน กรอกดินหูสู้สุด จุดไฟฟอนเสียงสะท้อนสะท้านดัง เสียงตึงตัง ไม่ไหวติงยิงเปล่าเหมือนเป่าเล่น ลุกไปเต้นอยู่ไกลๆไปไม่ถึง ด้วยอำนาจท่านพึกทาอย่าคะนึงยิงยิ่งไม่ถึงทานท่าหน้าสันดร ฝ่ายสององค์ทรงเดชเกศกษัตริย์ทรงกันทัศเสด็จมาหน้าสิงขร ทั้งลี้พลเสนาพระราประชากรพร้อมนิกรดาษดามาประชุม ฝ่ายสังฆราชบาทหลวงลงง่วงเหงา ให้โศกเศร้าร้อนใจดังไฟสุม ละอาอ่อนใจ ละอาอ่อนถอนใจใหญ่ให้ประชุมเรียกชุมนุมกองทัพกลับนคร มีความรู้สู้เขาก็ไม่ได้แกแค้นใจราวกับถูกซึ่งลูกศร ทั้งตัวแก่เกินการจะลานลอนสิ้นอาวรณ์เวียงวังก่อลังกา ฝ่ายไท้เท้าเจ้าพาราโลมพัดให้รีบรัดตัดข้ามสัมปันหนา ถึงถิ่นแคว้น ถึงถิ่นประเทศเขตแคว้นแดนพาราแต่บรรดาเรือรบสมทบกัน ชักเพลาใบใส่เสาแล่นก้าวเฉียงออกแล่นเลียงข้ามไปไอสวรรค์ 2 เดือนครึ่งลุถึงนิเวศพลันแล้วพากันเข้าวังทั้งอาจารย์ จะกล่าวข้างอลังกาอาณาจักร พระปิ่นปักอิสลามหาสถานเลิกพหลพลไกรอันชัยชำนาญ กับสถานเปรมปราสถาวร ตกรางวัลท่านพราหมณ์ผู้วิเศษ อันเรืองเวทมนต์ประสิทธิ์ดังพิศสร ทั้งเงินทองของวัตถาเครื่องอาภรณ์เจ้านครโปรดปรานประทานพราหมณ์